ทุกคนอยากเห็นอะไรครับกูอัพเสือมาแล้วหนึ่งอยากเห็นอะไรหมีไหมหมีไหมอยากเห็นหมีไหมอยากเห็นหมีเปล่า
ขอให้ ป่า
ไม่อยากว่ะ
ไม่อยากอ่ะ
น่าจะทรมานอยู่นะ
อ่ากูอัพแล้วกัน กูอัพอ่า เต่าคึกขนองเสือดุร้ายแล้วก็หมีขย้ำแล้วกันนะ
<laughs>
แต่ว่า
กูขออ่าน skill แป๊บนึงไม่ได้เหรอ
อย่าหาทำครับ <laughs> ขัดเด้อ
ที่เขาบอกว่าตอนกูกด
ถอยไหม
E กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนร่างเป็นจันทราเหรอ เออว่ะ กูไม่มี
ไหนวะไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่รอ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 กูรอใหม่
ทำไม
เอ้า
กูเปลี่ยนตัวเองเป็นจันทรา
วัดเท่าแอทแทกมันตาย
เนี่ยกลายร่างเป็นจันทราแห่งความแค้นที่มีชีวิตพุ่งเข้าหา
What?
หลบโอ้โห หลบ อือหือ
กายดูกูเป็นจันทรา
โอ๊ยเทมโป
ดูดิ
อ้ายกูวับไปโดนสตัน
แค่ตัวสีขาวไม่ใช่เหรอ
ถ้ามันคือจันทรา
<laughs>
นกอีแต้วเลยวะเฮีย นกอีแต้วไอ้สัส
ทำไมต้องเป็นมูนไลท์อย่าง
ขอต่อยหน่อย นี่เนี่ย กลับละ
ที่อะไรของมึงเนี่ย
ขอเวลสี่สิบจะให้ดู
หลบ เดี๋ยวไม่ไม่ไม่สามารถสตันกูแบบ easy ที่ได้เพราะว่ากูจะ
จ้ะ
ช่วยแล้วนะกูช่วยแล้วนะ เฮ้ยเรามีอีลิเลียด้วยเหรอ
มันทีมมันไม่ใช่ทีมเรา
มัน
แล้วเมื่อกี้ใครเข้าไปหนัวอ้าวไดน่าล่ะ
อืม
ดูผิด
โอ้ย
กูอยากได้สิ่งที่เรียกว่า item อะ
skill E
อยากได้
ขอ
มัน
สิ่งที่เรียกว่าเลเวลหก
ฟาร์มกันเลย ผมอยากได้สิ่งที่เรียกว่า
อ่อย
item ขอขอมาเลเวลหกจะให้ผมอัพไปนี่เหรอ
เป็นเต็ม หน้าคุ้ม จะเอา
ไม่น่าดีเท่าไหร่
เพเซนแม่ก็คองเคอร์เลอร์มา
อย่าหาทำครับ
เทมโพนั่นแหละไม่ต้องเล่นไม่ต้องใช้เทมโพ
ร่างน้องมีประโยชน์อะไรวะรูเดียว
เบิร์น
อะไร อะไร
เคลียร์ wave ไงเพื่อน
แต่ก็แค่ออกจากแมทมาก็สามารถเคลียร์
อ๋อ
wave ได้ละ เฉยๆสำหรับกูมากๆ เฮ้ยกระจอกเลย สูดเลือดหน่อย อืม
ถ้าเป็น
โคตรแรง
แพนแพนทิออนตัวเก่าเนี่ยใช้คองเคอร์เลอร์น่าจะคุ้มนะไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ใช้เนี่ยน่าจะคุ้ม แต่ว่าเป็นตัวใหม่แล้วมัน
เออ มันโยนหอกโคตรแรง
เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา
ข้างๆไม่ตายด้วย <laughs> กระจอก
ไอ้เหี้ยเราไม่มีตัวยืนอีกแล้วล่ะ
เดี๋ยวผมแทงไง
ไอ้กายไง
ไอ้เหี้ยนี่จะไปยืนอะไรอ่ะ
ต่อก่อนแป๊บนึง ยังยืนไม่ได้ตอนเนี้ยต้องใช้เวลา
ไอ้เหี้ยแล้วมุนโดมันเลเวลหกแล้วว่ามันยืนได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
น่าหี
ผมก็แค่เวลสักสิบกว่า
รอพี่เวลวันพี่จะให้ตัวยืนให้
ไอ้กายตั้งเวลสิบแปดถึงจะยืนได้
ประมาณนั้น ต้องมีของอ่ะ
ไม่อยู่ไม่ทันแล้ว
กูกูกูไม่จำเป็นต้องเวลสิบแปดเลย แต่กูอยากมีของแค่นั้นแหละ อ้าวแล้วพี่ปอนให้ผม
สวยมากเลยกล้อง
เอาผมช่วยแล้วกันนะ
ตาย
ตอบแทน
ตอบมึงว่ากูสวยปะ
ตาย แล้วกูกลัวแล้ว
ว่ากูโคตรสวยเลยนะ
ตอบแทนพี่ผมผมตอบแทนพี่แล้วโอเค
เอามึงว่ามอนเทคป่าวะเมื่อกี้
พวกมันเทรดเลยอะ
กลัวมอนเทนก็ได้เหี้ยเพราะข้างหลังแม่งยืน
พวกมันเทรดเลยเฮียกูอัดคลิปไว้ด้วย
สองตัว
อ้าว ทำไมทำไมเราไม่แพ้เราควรแพ้ดิ
ทำไมเราไม่แพ้เหรอ กูอยากโหลดฉากเมื่อกี้ให้มึงดูมาก
อะไรกู
ใช่แล้วกล้องและกูก็อัดคลิปไว้ด้วย
กูตกกับไอเรียกับพี่ปอนสองคนอะ
เอเลเลียแม่งก็โคตรเหี้ยแทนที่กูให้อันตีมึงแล้วมันจะมาตีกูมันก็ยัง เข้าใจ
ต้องใช้รอต้องเตะดอกมั้งฟูแรงเลยดีกว่า
ที่ไหนมา ดื้อด้านดื้อด้าน หรือว่า
โอ้โหสตัมบอส
ตามมามา
เอาใช้เอาใช้ดีกว่า
โนเปีย
I remember everything
เอ็กเปโซบาโคนมอ่ะ
อุ้ยนานจังวะ
พ่อมึงเป็นมึงเป็นอูเดียมึงจะเอ็กซ์โตทำไมวะ
เอ็กเปโซบาโคนม
เฮ้ยเฮ้ย
การมึงอย่าพูดบทนี้ให้กูได้ยินมาแบบ
ของกูคือปีศาจที่สามารถทำลายล้างโลกใบนี้ได้ เอ็กเปโซบาโคนมนั่นแหละ
แต่มึงเนี่ย
ไอตัวนี้เอาแฟดได้ไหมเดี๋ยวกูลองทำสแกน
มึงไม่เห็นเหรอมึงไม่เคยเห็นมึงมึงไม่เคยเห็นพลังที่แท้จริงของตัวนี้วะเอ็กเปโซบาโคนม
เฮ้ยมันไม่ตาย
โอ้ยขอดูเรื่องหน่อย เฮ้ยแรงจังวะ อ่ะพร้อมพร้อมรับมือ โอ้ย
น้องเสือเข้านะ
เตรียมรับมือ
ตั้งแต่เข้า
ต้องมาแล้วปั๊บ
โอ้ย
อ้าวมันจะเข้าหนู
เอ็กเปโซบาโคนม
เฮ้ย ได้คิวสองว่ะ มันคงถึงเวลาแหละที่กูจะเอาคิวไปลง normal
รีบหลบ ห้า easy
คิวสองอะนะ
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเว้ย
หลบอ่าเอ็กเป
ต้นเกมอ่ะ
เออกล้องกล้องคิดดูพี่ทำได้อะพี่เคยฆ่าได้เลยเลนบนเวลาพี่อยู่
โซบาโคนม ว่ะเออเคลมันฆ่าใครไม่ได้อยู่แล้วพี่มันได้แค่แค่ฟาร์ม
เอ้ยเอ้ย
แต่ฆ่าไม่ได้มึงต้องพังงาดตอนแรกวะ
โอ้โห
อะไรนะ
เออ
แฟดมาไม่ไงจะโดนอีกไอ้เหี้ย
โหไดเอน่าฟูแรง
โต้กาแฟเย็น
จังโหดอ่ะกูจำเมนไดนะ
แทงไอ้นี้แทงแทงมาเร็ว
มาแล้วเอ็กเปโซบาโคนมเก่งมากมึงเห็น
เฮียเนี่ยปวดเฮียเนี่ยบักโคนม
ฟูเอที โหดโคตรโหดอ่ะ
บาโคนมยังไงล่ะยูโนบาโคนม เอ็กโซบาโคน
ไม่
เฮ้ยน้ำกู
มาแวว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 
กูไม่กูไม่รู้แล้วกูไม่อยากรู้ด้วยบักโคนมมึงเนี่ย
หนอนมาแววหนอนมาแววหนอนมาแววนี่หนอนหนอนเย็บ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 ตาย กูกูไม่สนใจข้างหลังกูล้วงไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงดูข้างหลังดิโอ้โหโอ้โหเดินตามมามันจะแถบโคตรน่ารักเลยอะ
เอ็กโซบาโคนมนี่เนี่ยนี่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 
ไอตัวเล็ก
เฮ้ยเราชนะไฟได้ยังไงวะ
ป๋
โง่โง่อย่างเงี้ยนะ
ถามอีกเหรอ
ไอ้นั่นหาอะไรพี่ผมไงผมไปล้วงเบลคอร์ส
พ่อ ไฟจะจบแล้วมึงเพิ่ง
เขามีแทงตั้งสอง
ไอ้
เดินไป
ตัวนะ
ด่า นี่เนี่ย ไปดู
จงบอกประโยชน์ของแท้ง
โอ้ยกูโดน
เฮ้ยมันคอโอนี้มันคอโอ
กูโดน
นี่เนี่ย
นี้
คัดเว็บออฟอ่ะกูโดนคัดเว็บออฟกูโดนคัดเว็บออฟ
ตันแล้วตันแล้วนี่เนี่ย
ทำไมกูโดนข่มขืนกูโดนข่มขืน
ไอ้กล้องกูอยากได้แบบฉากที่มึงรวบสักสี่ห้าตัวแล้วกูอันตีตาย
เอ็กเปโตปะโคนม ด่า
ชอบฉากนั้นมากเลย
ใช่ กูก็อยากได้
เอาไอต่อ
อยู่นี่
ใช้ลูเดนปะ ใช่ปะวะใช่
ซอคิวเจ็ดตัวเลยเหรอ
ทำอะไร
ซอไปทำได้ไงวะ
แล้วทำไมมอซาฮาใช้รองเท้าโทนี่สตาร์วะกูเพิ่งเห็นนะมึงดูรองเท้ามันดิมึงดูมันดิมึงดูการบินดิ
มันอาจจะเหาะได้เพราะเหตุนี้ก็ได้
ไอรอนแมน Mark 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 สามสี่อ่ะ Mark แรกๆที่มันทำในห้องวิจัยอ่ะดูดิ
เอสเปรสโซบะโคนม เห็นไหมเจอเอสเปรสโซบะโคนม
ฮะแล้วมาฉีดที่เดิมอ่ะ
อย่าหาทำครับ
ใช้ได้เลยกล้อง
เอสเปรสโซบะโคนโอ้โห ต่อย
รู้สึกชอบ รู้สึกชอบในความโกงของมันว่ะ
นี่ นี่
เหี้ยเนี่ย
ไม่ไหวอะไรตัดฟ้ามาดิเอาฟ้ามา นี่นี่นี่เฮ้ย
เอ้ยมันได้
ได้
เจอขวา
ด้วยว่ะ
ได้ไงวะ
ไม่ไหวละ เอ็กเปโตบะโคนุมเด็ดเรียบร้อยหายไปแล้ว
เอาพอถอย
ถอยอะไรไม่
ก่อน
จอ
ถอย
ก็ได้สักคนหนึ่งถอยมา
ไคไคไคเออเออช่วยกัน
ถอยมารอเล่นกับ
ไร้สาระถอยไม่ไร้สาระ
ช่วยกัน ช่วยกัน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 
ถอยไม่ไร้สาระถอยไร้ถอยไร้ไร้สาระ
ไอเพนดอนก่อนเพนดอนก่อนเพนดอนก่อนเองมั่ง เองมั่งเองมั่ง
เฮ้ยทำไมมันโดนอ๋อมันโดนอันติวิ่งมา
กูว่างั้น
เออแต่แม่งจะหมดแล้วมั้ยยังไม่ทันเล่น
ถอยทำไมไม่ไร้สาระ
เอ็กเปโตบะโคนุมมาแล้ว
อัศวินเขาไม่ถอยยังง่องเขาถอยไม่ได้
<laughs> ใช่เขาเขาถอยไม่ได้ไงล่ะ
อูเดียชี้ทางรวยปล้นธนาคารยังไงล่ะ
ว่ากูยังไม่ เบรก
ไม่ไหวท้องท้องโอ้
มึงมาฟาดหัวเข่าอะไรตอนนี้วะ
ปล้นธนาคารเนี่ย กูไม่รู้กูจะพูดอะไรดีกูว่าเฮ้ยไอเกมก็เกมที่เราเล่นกันเมื่อวานไงก็หนทางรวยไงกูว่าเออเออเออว่ะพูดดี
เหี้ยอะไรวะเพเดย์ไอ้สัส
พูดดีที่ทางรวย ไม่ใช่
ไม่มีเตียวกูก็กูเสียใจ
คำเมล คำเมลคำเมล ชี้ทางรวยปล้นธนาคารมาแวว ได้เว้ยมาแวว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 เป้าหมายชัดเจนว่ะ อย่าขัดขวางชีวิตกู มึงสวัสดีเวลคอสกูตามมาแล้วกูตามมาแล้วกูตามมาแล้วที่ทางรวย
เฮ้ยกูเกิดแล้วไอ้เหี้ยฆ่าเจ็ดตัว
หลบ
ฆ่าเจ็ดตัว
สไลด์ ต่อยแม่ง เฮ้แต่อีที่นี่เลย วิ่งตามจนทันสินะ ก็อยากตาปิดปะ หาปิดสีเลย วะ อ๋อ
ทำไมทำไมมันต้องวงเล็บว่าอารามด้วยวะ
คุย เมา
อ่า
เมา เมาเมาคุย
กล้องไปเลยกล้อง
ไม่เป็นไร ไม่ได้มันไทย
ทำตัวน่ากินฮะ
กูแล้วคิดเรื่องบนธนาคาร
ทำไมนอติลุสน้อย ลุสไม่เห็นเทลเหรอฮัลโหล
คอขาด
มันมีนาติรุสเรามีพี่มีอันติกล้อง
เรามีอูเดียอย่าไปได้เกงกูรวมไป
เอ๊ะมันไม่ โหกูจะเล่นไดเอน่าว่ะกูรู้สึกถูกใจ
เนี่ย ตอนนี้ไม่เปิดไม่มีคนเปิดเราเราจะโดนต่อเรื่อยๆนะ
อ่ะเป็นงั้นเดี๋ยว
ว้า
ไอเนี่ยเนี่ยไอเทียเนี่ยจะตายแล้วนะ
ผมเปิดให้นะเดี๋ยว ลอง
damage เราจะตายแล้วนะ damage เราตายเราจะสู้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวผมเดินเข้าไปนะ โอเคนะสาม
เปิดไม่ได้มันไม่
โอ้ย
สอง
ดูเหี้ยกายวิ่ง
นั่นแหละนั่นแหละเออรอตีรอตีตีรอตีตี
เออตีแล้วถอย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 ตาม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 เอสเปโตบะโคนุม
แกจะเปิดได้แล้ว
ปักโคนมอะไรมึงวะ
เอสเปโตบะโคนุม ถอยถอยถอย อะไรวะ
ทำไมกายยังรอดครับ
บอกแล้วผมเนี่ยเป็นแท้งแท้งโคตรอึดเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอ่า เอ็กเปโตบะโคนุม
เออ
เดียงกูเดียง
กล้อง
ไม่เป็นไรจะตายไม่ตายไปที่นะ เออ ตัดเรื่องแล้ว
ที่ปอนเวลอะไรแล้วสิบสองเวล ไอ้มันจะพุ่งชี้หลังนะระวัง อ่ะ
ไม่ต้องใช้รอดออฟเอทใช่ไหมรอดออฟเอท
แกเคย มันพุ่งชี้
ตาย
มีความ
ป่ะ
ดีกว่านี่
เชื่อแบบ
จะถอยทำไมยังก็ตายไปดิ
ต่อค่าไอ้นั่นไปด้วยถ้างั้นอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ตีเวลคอร์อีกได้ปะ
ไม่ได้โดนซัน
ใช้ได้
ไม่เป็นไร เราชิวๆ ไป
ไปกายไปฆ่ามันดิ
ได้เดี๋ยวกูจะไปหาหนทางรวยแป๊บนึง
แทนที่มึงจะตายไปออกของมึงจะเดินล่อเขากลับมาทำบ้านไม่เหี้ยอะไรวะ
ที่ทางรวย โอ้
ที่ทางให้เขารวย
ฮ่า โอ้ กูเดีย ไปกันดีกว่า
ชี้ทางเลย
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
กูเหนื่อยใจเลยอ่ะ
อืมหลบ <laughs> โง่เปีย หลบอ่าอีที รถสตาร์ทแล้วนะ เดี๋ยวกูเร่งเครื่องก่อน เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ใช้สัญญาด้วย
เงี้ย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 พร้อมยาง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 ผมจะเบิ้ลเบิ้ลไปแล้วนะยกล้อแล้วนะ
หูคอยด้วย
พอก็ได้
อ่ะกูไปละ
พร้อมเสมอ
ก็ไปเถอะกู
คุย สัตว์
มาวะล่ะมาวะล่ะ มาวะล่ะ
นี่แหละ สัตว์ ไป วิ่งตามวิ่งตาม
ทำไมกูได้วะ
ด้วย หลบ หลบ เตา โอ้ หลบ หลบ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไม่ทำอะไรเลยอะ
อย่า
กูยืนดูไกลช็อตเมื่อกี้
คือกูวิ่งไล่ตันพวกมันอ่ะแล้วพวกมึงไปทำอะไรกันอยู่วะกูสาวิ่งไล่ตันหยุดให้ ไม่ทำอะไรกันอยู่วะ
กูตีป่ะ
หาตัน กูสาวิ่งไล่ตันนึกว่าจะมาฆ่าเฮียกูก็ตันเฉยๆครับ
กูยืนดูไกล
ติ่มโกงมากเลยว่ะ
อะไรอะไรวะก็เกิดอะไรขึ้น
ชอบคือชอบตัวนี้ มันเป็นตัวอะไรอ่ะ เนโกะอ่ะมันเนโกะเลย
เนี่ยเนโกะมัน
อุ้ยเหี้ยเดียว
ฟอง
โง่กว่านั้นน่ะเนโกะมันโดน skill ยากกว่าแต่อันนี้มันง่ายกว่า ครับคล้ายครับคา
กูอยากเล่นเนโกะมากเลยเฮียกูเห็นว่าที่กูแคปไปว่าขาดสอง essence อะ นั่นแหละเฮียกูหลอน skin เนโกะ
อ่ะ
Winter Wonder อะ
จะกินอะไร จะกินอะไร
skin น้ำแข็งอะ
อ๋อฟอส
วันเดอร์แลนด์
อ๋อไอ้ที่
กูว่ากูรู้อะไรเฮียเป้าแตกอย่างนี้ กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยไก่ไอ้เหี้ยไก่
กูหาภาพใจไม่ได้
กูไม่เดินละกูกูยืนดูไอ้กายดีกว่า กูส่งกันติไปช่วย
มึงต้องทำตัวไม่เปลี่ยนแล้วกูแล้วกูเจ็บคอเพราะมึงชอบมาเล่นหาอะไรโง่ๆอย่างเงี้ย
อ่า อ่า กูยื้อให้แล้วเพื่อน
เห็นลอตอัปเดตสองอันนี้แล้วก็ส่ง
อ่า ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเดินเช็คปุ่ม
เออถ้ามึงไม่เช็คได้สัตว์สบายกูแน่เลยเฮียกูแบบพุ่งไปนู่นเลย กูพุ่งไปนู่นเลยเฮีย กูจะไปด้วยความเร็วแสงไอ้สัตว์ จะหาทำ เฮียแทง
โอ้โห
ได้นะ
เจ็บ
เฮ้ยเท่ว่ะดูดิ โคตรเท่เลย
ทุกวันอันนี้เราซื้อพร้อมกันปะใช่ปะ
ใช่
ซื้อคู่ใช่ไหมกับดาเลียสอะ
เป็นไรเป็นไร
ใช่ใช่ซื้อคู่กัน
อ่ะงั้นกูเข้าเลยแล้วกัน
สวยอะ skin เนี่ยปีเทอร์วิง
หลบ
ได้มึงอยากเล่นแต่ละทีมันทำกูเปี้ย
เฮ้ยโอ้โหพี่ปอน
ไอ้เหี้ยกูเปี้ยเลยไอ้สัตว์
พลังของพี่ก็ไม่ถึงนะ
โอ้ยยังโกงอ่ะไอ้เหี้ยทำไมตัวละครโกงแบบนี้ดีอีกอ่ะ
กูเป็น skill อะไรอีก
นี่นี่นี่
คุณโดนแม่งแปะแล้ว แล้วแบบ
เหลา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  เหลา เหลาเหลา
ไอ้เหี้ยเดินเหลาบอย แม่งวิ่งไม่สนใจโลกมนุษย์เลยสัส ดีแล้วที่กูให้อันติมึงไปเหี้ยพอให้อันติแล้วมึงวิ่ง
ไม่ใช่พี่คือตอนที่พี่ให้ติผมผมก็วิ่งขึ้นไปในหัวเลยเว้ยพี่ปอนให้ติกูอย่างนี้เขาต้องสื่ออะไรกูแน่เลยว่ะเลยวิ่งไปเลย
แล้วกูให้อันติถูกคนนี่
ก็เลยวิ่งไปเลย
แม่ง ตรงดิ่งแบบไม่สนใจโลกเลยเหี้ย
คือเวลคอร์สแม่งแฟดมา
ไอ้ฝั่งนู้นแม่งก็ไล่ไปเถอะ
stun ไอ้เหี้ยเวลคอร์สแม่งแฟดมา stun อะ กูแฟดลง
ตัวคอนแม่งไล่แทบตายอ่ะ
ความ กูหาความพยายามมุนโดที่หมายเลยแม่งอยู่โคตรไกลเลยแม่งแปะ แม่งอยู่กลางเลยแม่งแปะไปหาไกลระยะไกลๆ
คืออย่างน้อยล่นระยะก็ยังดีอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อวานนั้นอ่ะ
เออแม่งแปะเพื่อลดระยะอย่างโง่อะ
คือเวลคอร์สแม่งแฟด คือหลังจากที่กูเดินผ่านเวลคอร์สอะแบบเวลคอร์สแม่งเพิ่งคิดได้แบบชิบหายแล้วบ้านแล้วมันก็แฟดมา stun ไอ้เหี้ยแต่แต่มันก็ stun ไม่โดนเพราะกูเร็วกว่ากูวิ่งไปด้วยเลย กูเกลียดความเตี้ยของตัวเนี้ย
เหี้ยคือ